สวัสดีครับ อยู่กับช.ช่างเตี้ยนะครับ คลิปนี้จะมาเยี่ยมช่างนิด
ช่างนิดจะทำอะไรให้เล่นอะไรให้ดูวันนี้
แน่ พอดีเลย มาเยี่ยมช่างนิดกำลังเห็นเขารื้อเครื่องครับ เลย ขอเขาถ่ายสักหน่อย
ฝากอู่เล็กๆเด็กๆทำหน่อยนะครับ
พอเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับ
อันนี้เครื่องอะไร
ไม่รู้เลยครับ
CBD 1
CVD 100เท่าไหร่
เครื่องพัง
ร้อยเท่าไหร่ตัวนี้110เนาะ
น่าจะ110
นี่ครับ หรือเครื่องพาเครื่อง6ล้อนะ พอดีเลยจะได้เห็นขั้นตอนการรื้อ แต่ละชิ้นครับ
ชิบหายการช่าง
อ๋อ
ไม่รู้จะดีหรือไม่ดี
ถ่ายตอนรื้อทุกขั้นตอนกับถ่ายตอนประกอบทุกขั้นตอนเอามาทำตามเป็นแน่นอนครับเชื่อผม
นี่ เดี๋ยวเขาไปทำผิดทำถูกทำไง
เอาก็ดู ทุกขั้นตอนเนาะดูอย่างละเอียดดูไปดูมาก็
ให้ช่างนั่นแหละจะได้
พูดถึงสำหรับคนมีพื้นฐานเลยแล้วนะนิดหน่อยเงี้ย อันนี้อาจจะไปเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย อ๋ออันดับแรกเปิดฝาครอบวาล์วเลยนะครับ
ยี่มันเป็นอันดับสุดท้ายก็ได้ตอนนี้น่ะ
อ้าวนี่ ตายแล้ว
ตายแล้ว
แหม
เราอยากรู้ข้างในมันเป็นอะไร
นี่
ดังทุกอย่างยกเว้นแต่กับเครื่องเสียงรถคันนี้
ช่างนี้ ทำคนเดียวเลยนะครับนี่ แกไม่ค่อยเอาลูกน้องเท่าไหร่หรอก คนไม่ค่อยเอาคน
ยี่ ยับเยินยับเยิน
อันดับแรกฝาครอบวาล์วครับ
ทำไปเรื่อย ใคร
นี่ ครับ โอ้ลมแรงนะครับวันนี้ ทุกที่เลย วันนี้ก็วันที่30 ธันวาแล้วครับ
ทำไม่เป็นหรอกหัดทำไปงั้นแหละ เผื่อมันวิ่งได้
ก็ ถอดกระดิ่งวาล์วนะครับขั้นตอนนี้ ถอดวาล์วถอดน็อต
ก็ตั้งไว้แล้วก็มาช่วยวะ
อ้าว ตั้งไว้มันไม่เห็นหรอก
ไม่น้ำใจนะมีไหม
นี่หน้าตาช่างยังเด็กน้อยเลยนะครับนี่หน้าตาเด็กมาก แต่ฝีมือนี่ก็
ต้องงั้นเลย
ใช้ได้เลย
หาค่าประตู
ช่างอายุยังน้อยอยู่ครับ เลือกทหารยังนี่
ยังครับยังปีหน้า
อ๋อ
ผมจะไปสมัครเขาไม่รับ
นี่ครับ
บอกอายุเกิน
นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะช่างเป็นแท่งเนี่ย
เขาเรียกได้หลายอย่าง
อ้าว
ก้านกระทุ้งก็ได้
อ๋อการกระทุ้ง
ตากวาวก็ได้
CBE 1นะครับตัวนี้
CBD
CBD 1 CBD 1 110แรง
17 17หลายคันเกิน เครื่องมือหาไม่เจอ
นี่ครับโอ้นี่ก็ ทำทุกอย่างครับ คันนี้ก็ วางเครื่องใหม่ นี่ น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับรอ เดิน ระบบไปนิดหน่อย ช่างเครื่องนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้130,000หรือเปล่า120,000 130,000นี่แหละ
มันเป็นฮีโน่เครื่องตัวไหน
ฮีโน่145มั้งตัวนี้
อ๋อ
ผมก็ไม่
นี่ครับวางเครื่อง
หาทำ
ฮีโน่145ซื้อมา130,000พร้อมเกียร์เลยนี่130,000
ไม่เกียร์ 15,000
โอ้130,000
แพง
ก็ถือว่าแพงนะครับ เครื่องแค่145 445เอง แต่ดูไปมันเครื่องสดอยู่ นี่
ใครมีร้านถูกแนะนำด้วย10 ล้อหนึ่ง10 ล้อจะเปลี่ยนเลยนะ
ทำทุกอย่างครับช่างนิดนี่
10 ล้อจะเปลี่ยนเครื่อง
ท่านใดมีเครื่องราคาพอฟังก็ แนะนำมาได้นะครับ10 ล้อนี้จะเห็นว่าจะวางเหมือนกัน
เครื่อง PO 9จับเลย
นี่ เกียร์ก็ได้มาแล้วเหลือแต่เครื่องครับกำลังหาอยู่ เน้นเครื่องอะไรนะ PO9
มันเกียร์เป็นของ PO อ่ะ ก็เน้น PO 9
อ๋อ
เน้นราคาพอฟังหน่อย เราซื้อของต้องใจเย็น
อ๋อครับ ท่านใดมีก็ สะกิดมาได้ครับเพื่อวิ่งไปดู ครับนี่ก็ถอดหัวฉีด น่าจะเรียกว่าหัวฉีดเนาะ
ใครมีสูตรแต่งแรงบ้าง บอกบ้าง แนะนำหน่อย หัวฉีดหัวฉีด
อันนี้รื้อล้างหมดเลยนะรื้อดูแต่ข้างบน
หรือทำใหม่ครับทำใหม่หมดเลย
อ๋อ
หลักๆก็ฟิตเครื่อง
อืม
งบไม่มากครับทำกับช่างนิด เอาแค่พอตั้งตัวได้แค่นั้นแหละช่าง
อืมโอเคซื้อ10 ล้อได้อีกคันหนึ่งพอ
<laughs>
ครับ หัวฉีดออกมาแล้ว
หัวฉีดผ่าน 12เป็นไง ได้ 13 work ไหม โอเค หัวฉีดปลอดภัย ต่อไปเป็นรายการเปิดฝาสูบ
แข็งเลยแหละตัวนี้
ดูแล้ว
17
ใช่เหรอ
อันนอก19นะครับ จะเปิดฝาสูบตรงนี้ นี่นี่นี่
ซ่อมหลายคันเกินครับหาเครื่องมือไม่เจอแล้วครับช่าง
อืม
ช่างไม่มีเมียครับ
อ๋อ กล้าพูดเนาะ เรียบ นี่ครับ
สาวๆท่านใดบ้างก็ สนใจ เหมือนช่างเตี้ยแหละเนาะ ช่างเตี้ยก็ยังโสด อย่าหาทำนะครับอย่างนี้
อ้าว
เอวเคล็ดได้ง่ายๆ ต่อแป๊บด้วย
เราจะทำยังไงล่ะ
ต้องใช้ด้ามยาวกว่านี้
อ๋อ ช่างก็แนะนำครับในนี้ด้ามสั้นไป
ไม่แนะนำให้ใช้
แนะนำให้ใช้ด้ามยาวกว่านี้นะมันจะได้ลดแรงเรา
ช่างค่อนข้างขี้เกียจหาเครื่องมือ ไม่ต้องถามหาบล็อก
ฝาสูบออกแล้ว
เครื่องใหญ่ทำง่ายครับแต่หนัก ไม่เหมือนรถเล็ก
โอ้ ยกคนเดียวไหวอยู่บ่ เออ
เรื่องไหวหน่อไหวแต่อย่าหาทำนะคนเดียว ไม่แนะนำให้ยกคนเดียวนะครับ
ยกเท่าไหร่5 คนโอ้คนเดียวก็จะเยอะ
ช่างปลาเถื่อนเฉย
ฝาสูบออกมาแล้ว ไม่เป็นไร
ครับทำเหมือนเดิมครับ วาล์วหนึ่งชุดจัดไป
ทุกตัวเลยวะ
ทุกตัวครับ ช่างนิดจัดให้
นี่ครับ มันนี่อีกไหม
จะกลิ้งลง
ฝาสูบไปแล้ว ต่อไปก็
ยับเยินเลยเห็นไหม ที่เครื่องมันดัง
เป็นห้อยบนหัวลูกสูบ
ใช่น่าจะเศษเหล็กตกเข้าไป เครื่องมันดังครับ
อ๋อ นี่ครับนี่
ยับเยินเลยครับ
เห็นไหมเนี่ย หัวล
เครื่องดังไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชาร์ปหรือข้อเหวี่ยงู
กสูบนะครับ
เหล็กตกใส่หัวลูกสูบครับ
ใช่ นี่ หัวอื่นมันจะเรียบนะนี่หัวนี้มันจะเป็นรอย หัวนี้นะสดๆอยู่
รายการต่อไป หรือกระจาย พอก่อน
นี่ครับก็จะถอด จานกดคลัตช์
แต่คลัตช์น่าจะหมด
ถอดจานกดถอดแผ่นคลัตช์
ดูจากสภาพแล้ว อู่ตัวเองมีไม่ทำหรอกครับช่างเตี้ย ชอช่างเตี้ย
นี่ครับ ทางนี้ก็จะเน้นมือนะครับไม่ใช้บล็อกลม เราจะได้เห็นละเอียดละเอียดเลย
ไม่ใช่ต้องการละเอียดหรอก ไม่มีตังค์จะซื้อเครื่องมือครับ เราทำงานการกุศล ได้มาแล้วนี่แปลงมาเยอะเลยเครื่องนี้ เยอะมาก อย่าบอกว่ารองแหวนอันนี้มาด้วย ยับเยินเลย รถวิ่งได้ไงเนี่ย เรามาดูกันว่า จะเสียมากเสียน้อย
แน่ มาแล้วแผ่นคลัตช์จานกบ
ดูจากสภาพก็เรียบร้อยครับ แผ่นคลัตช์ หนึ่งรายการ
นะครับ ยกหงายเลย วางกับดินเลยไม่เป็นไร
เป็นไรครับ
ก็จะถอด ท้องอ่าง น็อตท้องอ่าง
ใครสนใจไม่พังพังไม่พังเอามาซ่อมได้ครับ
อืม
อู่ก็บอกแล้วว่าชิบหายกันช่าง
ไม่พังแต่ทำให้พังได้
ใช่
โอ้
อู่นี้ดีครับ บริการทำให้พังฟรี
อืม นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนด้านหน้า
ช่าง หาลูกมือช่วยอยู่นะครับแต่ไม่เน้นผู้ชายครับผู้หญิง
นะครับน็อตตัวนี้จะหลายตัวมากเลยรอบเลยนะ อยู่ที่ประมาณ30ตัว
ใช้เวลานิดหน่อยครับ
ใช่
เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่
นี่นะครับ อ่างน้ำมันเครื่องออกมาแล้ว
ดูว่าปลอดภัย
โอ้ทำไมทะลุ โอ้รู
เครื่องน่าจะปลอดภัย
มันคืออาการอะไร ตัวไหนเสียบ้าง
สาเหตุหลักๆเครื่องมันดัง ปักปักปักก็น่าจะที่หัวลูกสูบ ที่บอกไปตั้งแต่ทีแรก ลูกค้ากลัวเป็นข้อเหวี่ยง แต่ไม่น่าจะใช่ข้อเหวี่ยง แต่เราก็ยังฟันธงไม่ได้ นอกจากรื้อดู โอ้ ปวดหลังนั่น ยกของหนักปวดหลังมัน
ครับ ถอดตัวนี้ อันนี้คือ น็อต
อันนี้มีลัดขั้นตอนบ้างนะครับตัวนี้ เหตุผลหลักๆก็คืออยากรื้อดูเฉย
อ๋อ เปิดดูแค่ชาร์ป
ๆครับ เพราะเวลาน้อยมากเวลาที่จะทำงาน ต้องไปทำอย่างอื่นด้วย
อืม
อู่นี้ครับไม่แนะนำให้เข้า
เลี่ยงได้เลี่ยง
เลี่ยงได้เลี่ยงครับ
โอ้ช่างวิ่งไว้ดีด้วยนะครับ ช่างนี้ก็เปล
ไม่แนะนำให้เข้าอู่นี้นะ อันนี้คือปั๊มน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน อีซูฮีโน่ รถเล็กไม่ค่อยเน้นหรอกครับเพราะไม่มีใครมาให้ทำครับ ผมเน้นแต่รถใหญ่ เพราะที่อื่นเขาก็ไม่ทำเหมือนกัน ทำอันไหนที่เขาไม่ทำกัน คิดว่าไง
ครับ
แค่อยากดู ว่ามันเกิดจากอะไร เรามาดูสูบ3กันนะครับ สูบ3ปลอดภัย
ติดสูบหนึ่งกับสูบอะไร
สูบ1กับสูบ4ครับ
14 อ่า
สูบ1ปลอดภัย เรามาดูสูบ4กัน สูบสี่ปลอดภัย
อ้าว
โอเคครับ
ข้อเหวี่ยงไม่เป็นไร
น่าจะได้ข้อสรุปคือเศษเหล็กตกใส่หัวลูกสูบนะครับ
แล้วก็มีเสียงดัง
เครื่องมีเสียงดัง
ก็ลูกเดียวแค่นั้นเอง ก็เปลี่ยนลูกเดียว
ใช่ครับ ใช่
ไม่ต้องรื้อพวกนี้ ไม่ต้อง
หรือเหมือนเดิมครับต้อง
อ้าว นี่
ทำใหม่หมดครับ
อ๋อ
มาถึงมือช่างแล้วเลือกขนาดนี้ก็ต้องทำใหม่ให้หมด
ครับ ที่แรกคิดว่าพวกข้อเหวี่ยงเป็นรอยเป็นอะไรนะ
ยังไม่ฟันธงครับเหลือชาร์ปอกครับเรายังไม่ได้ถอด
เอาลูกสูบออกแล้ว นี่เคาะลูกสูบออกมา นี่ เป็นวิธีของช่างบ้านๆนะครับ
ไม่แนะนำให้เข้าอู่นี้นะครับ ย้ำนะครับไม่แนะนำ หักครับผม
อ๋อ ลูกสูบที่เท่าไหร่สูบสอง
นี่นะครับสูบสองสูบที่เศษเหล็กตกใส่หัวนะครับ
อ๋อ แหวนหักแล้ว
แหวนหักแล้วครับ
ดูกันชัดๆนี่
กระจายเลยครับดูกันชัดๆครับ
อ๋อมันขึ้นไปไอ้นั่นได้เนาะ
น่าจะแรงกระแทก ลูกสูบแตกนะครับ เห็นไหมครับ
แตกลูกสูบ
แหวนหักลูกสูบแตก ยับเยินครับยับเยิน สูบสี่ปลอดภัย ต่อไปก็ไม่มีอะไร
อ้าว พวกฟ้าหน้าไม่เปิด
ก็บรรยายไปว่าถ่ายแล้วก็ หลักๆก็มีแค่นี้เราบอก
อ๋อแล้วค่อยมาดูตอนประกอบใหม่เนาะ
คือ เรารู้
อันนี้ก็เอาออกหมด เอาออกบ่
เดี๋ยว เปิดมาจะขี้โม้ก่อน เจอ